ท่านผู้ชมคะต้องบอกว่านาทีนี้ยอมใจจีนจริงๆค่ะ ในสัปดาห์เดียวนะคะปล่อยเรือของกองทัพเรือระดับโลกนะคะ ถึงสองลำทีเดียวค่ะท่านผู้ชมล่าสุดคงได้เห็นข่าวเรื่องของการจีนนำเรือบรรทุกโดรนลำแรกของโลกนะคะซึ่งเป็นเรือบรรทุกโดรนลำแรกของจีนมาทดสอบทางทะเลเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะไทศูนย์เจ็ดหกมีชื่อว่าเสฉวนนะคะกลับท่าเรือที่เซี่ยงไฮ้กับอู่ที่เซี่ยงไฮ้เป็นที่เรียบร้อยหลังจากทดสอบผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังเพียงไม่กี่วันนะคะซึ่งทางด้านของสีจิ้นผิงเนี่ยก็เพิ่งไปประจำการเรือบรรทุกเครื่องบินฝูเจี้ยนเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่สามของจีนลำแรกที่ต่อเองนะคะและตอนนี้ขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งของโลกไปแล้วด้วยท่านผู้ชมเพราะว่าสามารถขึ้นลงแนวดิ่งได้แล้วก็ปล่อยตัวเครื่องบินด้วยระบบดีดแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งสีจิ้นผิงเนี่ยเป็นคนไปกดปุ่มสีเขียวในการปล่อยเครื่องบินด้วยตัวเองเลยนะคะ เหลือลำเดียวของโลกแล้วท่านผู้ชมเพราะแต่เดิมเนี่ยมีเพียงแค่สองลำของโลกมีเพียงจีนเท่านั้นที่ทัดเทียมสหรัฐได้นั่นก็คือ ยู เอส เอส Gerald Ford ซึ่งตอนนี้ทรัมป์สั่งยกเลิกระบบนี้ไปแล้วเพราะบอกว่ามันเป็นระบบที่ซับซ้อนแล้วก็แพงด้วยนะคะให้ยกเลิกไปดังนั้นฝูเจี้ยนจึงเหลือเพียงลำเดียวของโลกที่ขึ้นลงแล้วก็ปล่อยตัวระบบเครื่องบินด้วยแบบนี้นะคะเหลือเพียงแค่ลำเดียวของโลกแล้วนะถ้าไม่นับว่าเป็นระบบขับเคลื่อนแบบเก่ากับแบบใหม่นะคะซึ่งตรงนั้นจีนมองว่ามันไม่สำคัญนะการปล่อยตัวเครื่องบินด้วยความเร็วด้วยความ ฉับพลันในพื้นที่ช่องแคบในทะเลจีนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมได้มากกว่านะคะเรือของจีนเนี่ยวิ่งแค่ในไม่ได้วิ่งทั่วโลกเนาะวิ่งแค่ดูแลบ้านจีน อยู่ในทะเลของจีนไม่จำเป็นจะต้องใช้พลังขับเคลื่อนแบบแนวใหม่แบบเรือของสหรัฐที่จะต้องไปทั่วโลกเนาะเพราะฉะนั้นจีนมองว่าตรงนี้ไม่ใช่จุดสำคัญแล้วก็ล่าสุดเจ้าไทศูนย์เจ็ดหกนี้ชื่อเสฉวนนะคะพัฒนามาจากศูนย์เจ็ดห้าเป็นเรือพิฆาตนะคะที่อเนกประสงค์ ทู in วัน จอดเครื่องบินก็ได้นะคะแล้วก็จอดเฮลิคอปเตอร์ก็ได้และที่สำคัญเสฉวนลำนี้ขึ้นลงแนวดิ่งได้แล้วด้วยนะเรียกได้ว่าภายในรอบสัปดาห์ห่างกันเพียงไม่กี่วันจีนปล่อยตัวเรือรบระดับผู้นำของโลกถึงสองลำทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่ผู้นำหญิงของญี่ปุ่นออกมาเต้นนะท่านผู้ชมนึกถึงใจเขาใจเราเนาะเป็นใครใครก็ต้องนอนไม่หลับเป็นธรรมดาเนาะเพราะจีนก้าวกระโดดในกระโดดจริงๆนะท่านผู้ชม